เวลาเราเลื่อนเลื่อนโซเชียลทุกวันนี้นะครับ เอ่อ คือเจอคนแนะนำของแนะนำบริการเยอะแยะเลยอะ
ใช่ค่ะ เต็มฟีดไปหมดเลย
แต่สังเกตไหมครับว่าหลังๆเนี่ยมีคำว่า micro influencer โผล่มาบ่อยมาก เอ๊ะ พวกเขาคือใครกันนะ
อืม นั่นสิคะ
ต่างจากคนดังหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่เราคุ้นๆกันยังไง แล้วทำไมทำไมอยู่ๆแบรนด์ต่างๆ ถึงหันมาสนใจ วันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าจริง ๆ แล้วกลุ่ม Micro Influencer เนี่ยเขามีบทบาทมีความสำคัญยังไงในโลกการตลาดดิจิทัลตอนนี้ทำไมพลังที่ดูเหมือนเล็ก ๆ ของเขาเนี่ยถึงเอ่อสร้างแรงกระเพื่อมได้ แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
ครับ เริ่มจากเขาคือใครกันแน่ครับ นิยามแบบเข้าใจง่าย
ค่ะ เท่าแบบไม่ง่ายเลยนะคะ Micro Influencer ก็คือ Creator บนโซเชียลมีเดียที่มีคนตามอยู่ประมาณเอ่อห้าพัน ถึงแสนคน
ๆ ห้าพัน ถึงแสน
ใช่ค่ะ แต่ตัวเลขนี้ก็ไม่เป๊ะนะคะบางทีถ้าเป็นวงการที่เฉพาะทางมาก ๆ จริง ๆ เนี่ย อาจจะขึ้นไปถึง ห้าแสน ก็ยังถือว่าเป็น micro ได้ค่ะ
อ๋อครับครับ คือไม่ใช่ระดับ mass เหมือนดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์เบอร์ใหญ่
ถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่จะเชี่ยวชาญเรื่องเฉพาะทางมาก ๆ แบบว่าแฟชั่น beauty ท่องเที่ยว อาหาร สุขภาพ หรือการเงินไปเลย
ๆ เข้าใจละ เหมือนอย่างในไทยที่เราเห็นอย่างคุณพิมวา หรือเพจเที่ยวสุดตัวอะไรแบบนี้ที่เจาะเรื่องไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย
แสดงว่าจุดสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ยอด follower เยอะๆ แต่เป็นความเชี่ยวชาญกับความสัมพันธ์กับคนตามมากกว่าเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละคือจุดแข็งข้อแรกของเขาเลย คือเรื่องความน่าเชื่อถือ ความเป็นกันเอง
อืม
คือในยุคนี้ที่คนเราหาความจริงใจกันมากขึ้นนะคะ micro influencer เนี่ยเขาให้ feel เหมือนเพื่อนมาบอกต่อ มาแนะนำจริง ๆอะค่ะ
เหมือนเพื่อนแนะนำ อันนี้น่าสนใจ
ค่ะทำให้คำแนะนำมันดูน่าเชื่อถือกว่า ยิ่งเอ่ออย่างบ้านเราที่บางทีก็เชื่อคนง่ายเนอะความรู้สึกจริงใจแบบนี้นี่ยิ่งมีพลังมากค่ะ
ครับครับ และนอกจากความรู้สึกเหมือนเพื่อน มีอะไรอีกที่ทำให้เอ่อกลุ่มนี้โดดเด่นขึ้นมาครับ
เรื่องที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ คือ engagement หรือการมีส่วนร่วมค่ะ
Engagement
ค่ะ คือถึงคนตามอาจจะไม่เท่ารายใหญ่ แต่พวกยอดไลค์ คอมเมนต์ แชร์เนี่ย อัตรามันสูงกว่ามาก
อ๋อ สูงกว่า
สูงกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม
บางข้อมูลบอกว่าอาจจะเกิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือบางที่บอกว่าสูงกว่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็มี
โห เยอะนะครับ
เพราะฐานแฟนคลับเขาจะมีความผูกพันกันแน่นเหมือนคนใน community เดียวกันจริงๆอะค่ะ
อืม อืมอืมเข้าใจละ
อันนี้เป็นเรื่องที่บางทีเราอาจจะไม่ทันคิดว่า engagement ที่ดีเนี่ยอาจจะสำคัญกว่ายอด follower เยอะๆ ด้วยซ้ำ
หมายความว่าถึงคนเห็นโพสต์อาจจะน้อยกว่า แแต่คนที่เห็นเนี่ยเอ่อมีส่วนร่วมมากกว่าเยอะว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ใช่เลย และนั่นก็โยงไปจุดเด่นอีกข้อ คือความคุ้มค่า
คุ้มค่ายังไงครับ
ก็คือการจ้างงานหรือการร่วมงานกับ micro influencer เนี่ยใช้งบน้อยกว่าจ้างรายใหญ่มากๆค่ะ
ครับ
บางข้อมูลประเมินคร่าวๆนะคะ อาจจะอยู่แค่หลักร้อยถึงพันกว่าบาทต่อคนตามพันคน
อ๋อ
สูงตามไปด้วยค่ะ บางทีอาจถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ฟังดูดีหมดเลยนะครับ ทั้งจริงใจ engagement ก็สูง คุ้มค่าด้วย เจาะกลุ่มเป้าหมายได้ด้วย แต่ทีนี้ในมุมแบรนด์ล่ะครับ มันเหมือนต้องเลือกหรือเปล่า ระหว่างแบบเข้าถึงคนเยอะๆไปเลย กับดารา กับเข้าถึงคนที่ใช่จริง ๆ แต่จำนวนน้อยกว่าผ่าน micro influencer
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันคือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เลยค่ะ
อืมครับ
ถ้าเป้าหมายคืออยากให้คนรู้จักเยอะๆ สร้าง awareness กว้างๆ เนี่ย ดาราหรือ mega influ ก็อาจจะยังตอบโจทย์อยู่
อืมอืม
แต่ถ้าแบรนด์ต้องการสร้างความเชื่อมั่นในกลุ่มเฉพาะ หรืออยากกระตุ้นยอดขายที่แบบวัดผลได้ชัดๆ เนี่ย micro influencer มักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในแง่ความผูกพันหรือ conversion rate นะคะ
อ๋อ ครับ
แม้ว่าอาจจะต้องบริหารจัดการหลายคนหน่อยนะคะ อย่างแบรนด์ต่างประเทศ Patagonia หรือ Ben Jerry's เขาก็จะเน้นทำงานกับอินฟลูเอนเซอร์ที่สะท้อนคุณค่าแบรนด์จริง ๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นรายย่อยๆเนี่ยแหละค่ะ
แสดงว่ายุคนี้ความสอดคล้อง ความผูกพัน เริ่มสำคัญไม่แพ้ชื่อเสียงแล้ว
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก
แล้วในไทยตอนนี้แหละครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ตลาดนี้โตไหม
โตเร็วมากค่ะ ในไทยนี่บูมมาก มีการคาดการณ์ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย อาจจะมีอินฟลูเอนเซอร์เกือบ สาม ล้านคนเลยนะคะ
สาม ล้าน
ใช่ค่ะ แต่มันก็มีความท้าทายเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องความน่าเชื่อถือ
เช่น
ก็อย่างพวกประเด็นรีวิวเกินจริง หรือให้ข้อมูลไม่ครบ โดยเฉพาะสินค้าสุขภาพ อาหารเสริมอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มมีการผลักดันเรื่องร่างจริยธรรมอินฟลูเอนเซอร์ขึ้นมา เพื่อให้มีมาตรฐานมีความโปร่งใสมากขึ้น
อ๋อ ก็ดีนะครับ จะได้น่าเชื่อถือขึ้น
ค่ะ แต่ถึงจะมีประเด็นพวกนี้ แนวโน้มทั่วโลกก็ยังมองว่า micro อินฟลูเอนเซอร์จะยังสำคัญต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ บทบาทไม่ลดลงง่าย
สรุปได้ว่า micro influencer ถึงจะดูตัวเล็กนะครับ แต่พลังเขามาจากความน่าเชื่อถือ การสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็เข้าถึงกลุ่มคนที่ใช่ได้อย่างแม่นยำ
ๆ ใช่ค่ะ
ถือเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากสำหรับธุรกิจยุคนี้เลย ที่เน้นความสัมพันธ์มากกว่าแค่ให้คนเห็นเยอะ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อยากจะเอ่อทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะคะว่า
ๆ ครับ
ในวันที่ความไว้วางใจหรือ trust เนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นของที่มีค่าที่สุดเลยในโลกออนไลน์ที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมด
ครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่า พลังเงียบ ๆ ของเหล่า micro influencer เนี่ยแหละกำลังจะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลย ในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้บริโภค อาจจะแซงหน้าอิทธิพลแบบเดิม ๆ ของคนดังไปแล้วจริง ๆ ก็ได้